สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนช่างกลคสบปชสองเจ็ด วันนี้มาที่ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ นี้พามาดูงานนะครับ อันนี้เป็น หางเครื่องบินครับ หางเฮลิคอปเตอร์ครับ นี่ครับ ถูกใช้ครั้งแรกในสนามรบสงครามเวียดนามครับ นี่เป็นส่วนหางเครื่องบินนะครับ เอ้ย หางเฮลิคอปเตอร์ครับ ผิดจุดผิดจุด นี่เป็นใบพัดนะครับใบพัด อาจจะดูเก่าๆนิดนึงครับ เพราะว่านานแล้วครับ เป็นยุทโธปกรณ์ แรกๆ ยุคแรกๆครับ ตามมาดูต่อครับ ทางด้านนี้ครับเป็นลูกระเบิดครับ เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด ครับถูกนำมาใช้ทั่วไปในกองทัพสหรัฐครับ และกองทัพพันธมิตรครับ ต่อไปด้านนี้ครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้าครับ นี่ครับ เป็นปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังครับ เอ็ม สิบแปด ขนาด ห้าสิบเจ็ด มม ครับ เนี่ยครับ เป็นอาวุธสำหรับต่อสู้รถถังครับเนี่ย อาจจะดูเก่าๆหน่อยนะครับ เพราะมันโบราณมากครับ ครับ ต่อมาครับ เป็น ปืนกลหนักครับ เจ็ดสิบเจ็ด Heavy ครับ ใช้งานในช่วงครับ เอ่อ อินโดจีนครับ ฝรั่งเศส และใช้ต่อเนื่องมาจนถึงสงคราม มหาเอเชียบุรพาครับ ระยะการยิงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ ระบบการทำงานด้วยแก๊สครับ อัตรายิง หกร้อย นัดต่อนาทีครับ นะครับ นี่เอ่อเป็นประวัติความเป็นมาของสงครามอินโดจีนนะครับ ทางนี้จะเป็น เอ่อ ทางด้านนี้ทางด้านนี้ทางด้านนี้ใช่ไหม นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นพวกอาวุธครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ
ที่ใช้ในอินโดจีน
ครับ ปืนกลอ่า และตะเกียง ต่อมาครับด้านนี้ครับ อันนี้ครับเป็นประวัติความเป็นมาของสงครามเอเชียบุรพานะครับ ตามมาอย่างนี้ครับตามมาอย่างนี้ อันนี้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ นี่ครับ
ต่อมานะคะ อยู่ในช่วงของสงครามของเกาหลีค่ะ ประวัติความเป็นมาจนถึงการสิ้นสุดของสงคราม เกิดสงครามเกาหลีในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิ้นสุดสงครามในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ค่ะ อันนี้คือกองพยัคฆ์น้อยนะคะ หรือว่า Little Tiger ส่วนนี้เป็นภูมิประเทศจำลองแสดงแผนที่การรบค่ะ นี่เป็น ภูเขาพ็อกช็อปนะคะ นี่ อันนี้คือแผนการรบของสงครามเกาหลีค่ะ ระหว่างไทยเกาหลี
ต่อมาทางด้านนี้ครับจะเป็นสงครามเวียดนามนะครับ ตามเข้ามาดูด้านในเลยครับ นี่คือประวัติความเป็นมาจนถึงการสิ้นสุดของสงครามนะครับ นี่ครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ไทยส่งทหารไปร่วมรบ ผลัดสุดท้ายครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ทางนี้ก็จะเป็นรูปนะครับรูปสมัยก่อนครับ นี่จะเป็นยุทโธปกรณ์ครับ นี่ครับมีปืน เอ่อ ปืนเล็กยาวครับหนึ่งหนึ่ง เอช เค สามสามครับที่เรียนรอดอก็มีครับ ต่อมาทางด้านนี้ครับจะเป็นเอ่อ ตาเครื่องหมายครับที่ติดกันในสมัยก่อนครับ แผนการรบครับ นี่ครับอนุสาวรีย์ครับ นี่ครับจะเป็นหัวเครื่องบินนะครับ เอ่อตอนแรกอาจจะเห็นแค่หางเครื่องบินอยู่ทางข้างนอกครับนี่เป็นหัวเครื่องบินครับ ภาพดูข้างในครับ ข้างในก็จะกว้างหน่อยครับ อ่าจะมีปืนกลนะครับ มีปืนกลหนักครับใช้สำหรับยิงต่อต้านครับ
เราจะมาสัมภาษณ์นักบินกันนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อะไรนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ว่ายังไงครับ
คุณคิดยังไงกับการ ที่มา กระทรวงกลาโหมวันนี้ครับ
ได้มีความรู้เพิ่มเติมครับ มีความรู้
สุดยอดมากครับ
ครับ อันนี้เราอยู่กับจุดยิงปืนเลเซอร์นะครับ ฝึกความแม่นยำในยุคสงครามนะครับ ที่ทหารเราได้ไปออกรบกันในยุคสงครามนะครับ นี่ครับ นี่พี่น็อตเรากำลังยิงอยู่นะครับ นี่
อันนี้เป็นตัวเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง เอ็ม เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นอาวุธปล่อยจรวดแบบพกพานะครับ ใช้แบบครั้งเดียว อ่า เขาใช้ในสงครามเวียดนามนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ผลิตครั้งแรกโดยสหรัฐนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ อันนี้มาที่ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง นะครับ อ่า ความเป็นมานะครับ เป็นอาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพาได้นะครับ ไปประดับไหล่ยิง ปากลำกล้องกว้าง สี่สิบ มิลลิเมตร เป็นอาวุธเสริม เพื่อใช้ทำลายรถถังหรือยานยนต์ต่างๆนะครับ อ่าส่วนต่อมานะครับเป็นอันนี้เป็นเครื่องฝึกทหารบกนะครับ อ่าเป็นเครื่องแบบที่ใช้ในการฝึกทหาร โดยมักจะมีลักษณะที่ทนทานและสะดวกในการเคลื่อนไหวได้ดีนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการฝึกฝนและกิจกรรมทางการทหารนะครับ นี่นะครับเป็น มีของเยอะมากเลยครับ